เป็นผลสำรวจจากสถาบันวิจัยและพัฒนาสังคมนะคะ เครือข่ายองค์กรวิชาชีพครูแห่งประเทศไทยค่ะ ก็มีการไปสำรวจความคิดเห็นของประชาชน ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นประเด็นเรื่องของการเมือง
ครับ
แล้วก็หนึ่งในคำถามที่น่าสนใจก็คือว่า
อืม
คาดว่าใครจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป
อืม
ก็มีหลายคนปรากฏว่าคนที่นำโด่งมาเลยเนี่ยคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ไป สี่สิบจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตามมาด้วยคุณจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ สิบห้าจุดหกศูนย์ คุณอนุทินชาญวีรกูลร้อยละ สิบเอ็ดจุดหนึ่งสอง คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ เก้าจุดแปดสาม คุณหมอชลน่านศรีแก้วค่ะ เก้าจุดเก้าจุดเจ็ดศูนย์ คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นี่ลังท้ายเลยนะ เจ็ดจุดสอง ค่ะ แล้วก็คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรได้ไปหกจุดสองแปด
ครับ
ซึ่ง
อันนี้คือหนึ่งในหลายๆคำถามที่เขาถามนะฮะ
ใช่ค่ะ
คือสำนักวิจัยเนี่ย สำนักวิจัยของสถาบันวิจัยและพัฒนาสังคม
ค่ะ
นะ ผู้อำนวยการก็คือดร.อวยชัยวัฒ
ค่ะ
นะได้เปิดเผยว่าสถาบันวิจัยและพัฒนาสังคมได้สำรวจ วิจัยความคิดเห็นของประชาชนทั่วประเทศ ผมเนี่ยไปพยายามดูวิธีการสำรวจนะ
อือหือ
เขาสำรวจ ห้าถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายน กลุ่มตัวอย่างสุ่ม
อืม
จากกลุ่มประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง สิบแปด ปีขึ้นไป
ค่ะ
เพื่อให้เป็นตัวแทนของประชากรทั้งประเทศด้วยวิธีการในการวิจัย
ค่ะ
แล้วก็ทำมีสองลักษณะ
อืม
กำหนดกลุ่มตัวอย่างเป้าหมายตามขอบเขตด้านพื้นที่
โอ
จากอีสาน
้
สี่ร้อย คนเหนือสามร้อย
ค่ะ
คนกลาง สามร้อย คนใต้ สามร้อย คนกรุงเทพ สองร้อย คน รวมกลุ่มตัวอย่างเป้าหมายเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย
อืม
ตามเขตพื้นที่ไม่พออีกอันหนึ่ง กำหนดสัดส่วนของกลุ่มเป้าหมายตามสาขาวิชาชีพด้วย เพื่อให้มันสะท้อน ตัวตนของทั้งประเทศอย่างสะท้อนภาพขึ้นมา
หลายอาชีพเนาะ
อ่า เกษตรกร สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครูอาจารย์นักวิชาการ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้สัดส่วนตามนี้นะในกลุ่มตัวอย่าง
ค่ะ
นักเรียนนักศึกษาเยาวชน สิบเปอร์เซ็นต์ ข้าราชการ สิบเปอร์เซ็นต์ นักธุรกิจผู้ประกอบการ สิบเปอร์เซ็นต์ ค้าขายลูกจ้างกรรมกร สิบเปอร์เซ็นต์ นักการเมืองผู้ชุมนุมผู้นำชุมชนจิตอาสา ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะคือให้กระจายที่สุด
ค่ะ
คือไม่ใช่ว่าเปิดเว็บแล้วก็ให้ใครที่เป็นแฟนคลับมาวดวดไม่ใช่
ไม่ได้
อันนี้ใช้หลักวิจัยแบบนี้
อันนี้ดีนะ
และเขาสำรวจเนี่ย เป็นการวิจัยเชิงปริมาณและวิจัยเชิงคุณภาพมีการสนทนากลุ่มโฟกัสกลุ่มนะ ค่าความเชื่อมั่นร้อยละเก้าสิบห้า
โหอันนี้สูงมากค่ะ
แล้วรูปแบบก็คือสำรวจวิจัยภาคสนามสัมภาษณ์โดยตรงตัวต่อตัว
อืม
ให้ผู้ช่วยนักวิจัยเนี่ยแจกแบบสอบถามแบบสัมภาษณ์นะถ้าท่านผู้ชมถ้าทีมงานเดี๋ยวเอาเอาแบบสอบถามขึ้นมานิดนึง มีแบบสอบถามไปด้วยภาคละยี่สิบคนรวมสองร้อยคนแล้วสำรวจวิจัยแบบเปิดโดยให้กลุ่มตัวอย่างที่คัดแล้วเนี่ยนะ
ค่ะ
สุ่มมาแล้วเนี่ยนะ ตอบ และสัมภาษณ์ผ่าน Google Form
โอ
นะ
้
แล้วก็การสอบถามและสัมภาษณ์ด้วยความเห็นทางโทรศัพท์แบบซูม
อืม
และระบบไลน์
ค่ะ
นะคือผ่านกระบวนการสุ่มก่อนแล้วได้กลุ่มตัวอย่างมาแล้วที่สะท้อน
อือฮะ
ภาพรวมมาแล้วจึงเข้าสู่กระบวนการสอบถาม
ค่ะ
นะอันนี้คือวิธีการเขาฮะ แล้วก็ได้มาซึ่งหลากหลายประเด็นถ้ากลับไปที่ประเด็นที่กลายเป็นประเด็นข่าวเนี่ย คาดหมายว่าผู้ใดจะได้เป็นนายกครั้งต่อไป นะ นี่ พลเอกประยุทธ์มาอันดับหนึ่ง สี่สิบจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะ แล้วข้อสังเกตจากการวิจัยเชิงคุณภาพจากการสัมภาษณ์โดยตรงที่เขาไปประชุมกลุ่มย่อยระดมสมองโฟกัสกลุ่ม
ค่ะ
แล้วผ่านระบบ Zoom Meeting เนี่ยคือเขามีเชิงคุณภาพด้วยไง
ค่ะ
คุยได้ว่าเหตุผลคืออะไร
อ๋อ มันต้องมีเหตุผล
ไม่ใช่แบบตอบตุ๊บติ๊กติ๊กติ๊กแล้วไปเลย
ว่าเอ๊ะทำไมเลือกลุงตู่ล่ะ
อ่าเขาสรุปมาให้เสร็จสรรพเลยว่า ส่วนใหญ่เนี่ยพลเอกประยุทธ์นำโด่งเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพราะอะไร ส่วนใหญ่กลุ่มตัวอย่างเนี่ยเป็นครูเกษตรกรพ่อค้าแม่ขายผู้บริโภคผู้ประกอบการรายย่อย แล้วการเปิดประเทศนี่แหละเป็นจุดเปลี่ยน
อ๋อมีผล
การเปิดประเทศเนี่ยเป็นสัญญาณบวก
อืม
อ่าแล้วมาตรการช่วยเหลือต่างๆนานาก็มี
ค่ะ
อ่าคนละครึ่งอะไรต่อมีอะไร แล้วเรื่องของการระดมสรรพกำลังกันจนสามารถฉีดวัคซีนทะลุเป้า
ค่ะ
เปิดประเทศได้นะ อันนี้คือปัจจัยที่หนุนในเชิงจิตวิทยาด้วย
ค่ะ
นะส่วน ฝ่ายค้านกลุ่มฝ่ายค้านคุณหญิงสุดารัตน์คุณหมอชลน่านคุณพิธาแม้กระทั่งคุณแพทองธาร
อืม ค่ะ
ที่คะแนนมาตามหลังเยอะนี่เพราะอะไร กลุ่มตัวอย่างนี้เขาให้ข้อมูลเขาให้ความเห็นว่าเพราะยังไม่มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ แล้วการแตกตัวของพรรคเพื่อไทยเขามองอย่างนี้
อืม ค่ะ
และไม่เป็นเอกภาพฝ่ายค้านไม่เป็นเอกภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนโยบายปฏิรูปสถาบันอย่างสุดโต่งเนี่ย ทำให้ประชาชนไม่ไว้ใจ
อืม
กลัวประเทศจะกลับไปวุ่นวายอีก
อันนี้สมเหตุสมผล
อ่าแล้วอันนี้เขาคิดว่าจะทำให้ไม่ชนะเลือกตั้งฝ่ายค้าน เขาเลยคาดว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยจะได้เป็นนายกอีกสมัยหนึ่ง
ค่ะ
นี่คือข้อเดียวนะอันนี้ผมไปลงรายละเอียดดูเฮ้ยเขาศึกษายังไงแล้วก็ให้ความเห็นว่ายังไง
อืม อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นจึงเป็นประเด็นว่าโอ้เนี่ยผลออกมาเนี่ย คือเรียกได้ว่าทำไมต้องบอกว่าตบหน้าม็อบสามนิ้ว
ค่ะ
นะแล้วก็ยี้ฝ่ายค้านที่มีพฤติกรรมบางอย่างเพราะอะไรไปดูรายละเอียดทีนี้ คือทิศทางการเมืองไทยหลังเปิดประเทศที่เขาสำรวจมีประเด็นหนึ่ง ความคิดเห็นต่อสถานการณ์การเมืองปัจจุบัน
ค่ะ
ประเด็นเรื่อง ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินว่าเครือข่าย ขบวนการเรียกร้องให้ปฏิรูปสถาบันโดยให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญยกเลิกกฎหมายบางอย่างเนี่ยศาลบอกว่าเป็นการล้มล้างเปลี่ยนแปลงการปกครอง
ค่ะ
คำถามก็ถามว่าท่านเห็นด้วยหรือไม่กับสิ่งที่ศาลตัดสินเนี่ย
อืม
ปรากฏว่าร้อยละ เก้าสิบสามจุดสามหก ตอบว่าเห็นด้วยมากที่สุด
อ๋อ ที่ศาลตัดสินออกมาแบบนี้
เก้าสิบสามจุดสามหก อ่ะ
อ๋อ ที่ศาลตัดสินออกมาแบบนี้
ใช่ แล้วกลุ่มตัวอย่างพอไปถามว่าไม่เห็นด้วย กับการชุมนุมที่ใช้ความรุนแรงเนี่ยจาบจ้วงสถาบันข้อมูลเท็จเนี่ยมากน้อยแค่ไหน
อ่าฮะ
นะ เขาบอกว่าไม่เห็นด้วยมากที่สุดเลย เก้าสิบหกจุดสามสองเปอร์เซ็นต์
อืม
นี่เรื่องการเมืองนะฮะ
ค่ะ
แล้วความพอใจเรื่องการเปิดประเทศฟื้นเศรษฐกิจเห็นด้วยเพียงใด มากที่สุด เก้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์
ขาดทุกอันเลยอะเด็ดขาดมาก
เห็นไหมแล้วก็อีกอันหนึ่งเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในพรรคฝ่ายค้านและพรรครัฐบาลอันนี้น่าสนใจ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อไทยแต่งตั้งลูกสาวอดีตนายกทักษิณเป็นประธานที่ปรึกษาพรรคมีอิทธิพลต่อการครอบงำพรรคครอบงำพรรคหรือไม่เพียงใด
ค่ะ
นะ เห็นว่ามากที่สุดร้อยละ เก้าสิบจุดสี่สี่
โอ้โห
เห็นว่ามีส่วนในการครอบงำพรรคเห็นว่ามากที่สุด เก้าสิบจุดสี่สี่
โอ้คือคนมองออกเลยนะคะ
เออ ท่านผู้ชมลองคิดตามว่ามันมันสะท้อนหรือเปล่ามันสะท้อนข้อเท็จจริงไหมหรือว่าเป็นการอวยรัฐบาล อ่ะท่านผู้ชมลองพิจารณาด้วยใจเป็นธรรมนะหรือว่าคนทั่วไปเขาก็มองออกอย่างนี้แหละ
ค่ะ อืม
เห็นไหมเพราะว่าในโลกทวิตนี่มันเป็นอีกแบบหนึ่งไง
ค่ะ
อีกข้อหนึ่งเขาถาม การที่เพื่อไทยและก้าวไกลประกาศนโยบายนะเรื่องหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งหกแล้วก็บอกว่าจะสนับสนุนพวกนี้นะ ท่านเห็นด้วยแค่แค่ไหนยังไงอันนี้บอกว่าไม่เห็นด้วย
ค่ะ
เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เขาไม่อยากให้ไปแตะ
อืม
มันจะเกิดความวุ่นวายแล้วเขาก็ไม่ไม่พอใจ
ค่ะ
นะ อีกข้อหนึ่งท่านเห็นว่าพลเอกประยุทธ์ควรตั้งพรรคการเมืองใหม่ ที่มีนักการเมืองคุณภาพและนโยบายจากการระดมความคิดร่วมกันกับประชาชนทุกกลุ่มหรือไม่
เอาอันนี้เป็นไง
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บอกว่าเห็นด้วยมากที่สุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ให้ตั้งพรรคใหม่
เห็นด้วยมากที่สุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เนี่ยแต่มันมีเงื่อนไขนะเขาเขาถามนำไง
ค่ะ
อันนี้อันนี้ต้องต้องบอกว่าถามนำว่าตั้งพรรคการเมืองที่มีนักการเมืองคุณภาพไง
อ๋อใครก็อยากได้แหละ
ใช่ไหม ว่าคนส่วนใหญ่มันต้องเห็นด้วยมากที่สุดอยู่แล้วไง
เนาะใครก็อยากได้
นะ หากพลเอกประยุทธ์ตั้งพรรคใหม่ทีนี้อันนี้คำถามหนึ่งนะ
ค่ะ
หากพลเอกประยุทธ์ตั้งพรรคใหม่ ไม่ต้องบอกว่ามีใครมาบ้างนะ
ค่ะ
หากพลเอกประยุทธ์ตั้งพรรคใหม่ถามว่า ท่านเห็นว่าสสพรรคพลังประชารัฐ ควรย้ายไปร่วมสร้างพรรคใหม่ด้วยหรือไม่
ประชาชนว่าไงคะ
เห็นด้วยมากที่สุด เก้าสิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
อันนี้มันสะท้อนอะไรเนี่ย
บอกว่าให้ตามลุงตู่ไป นี่ให้ยกครัว
ค่ะ
ยกไปเลยนี่
โอ้ย
ถัดมาอีกทีนี้ประเด็นเรื่องคือความพึงพอใจต่อผลงานของรัฐบาลด้านต่างๆนะ
ค่ะ
การเยียวยาประชาชนคนละครึ่งเราชนะเยียวยาประชาชนอันนี้เห็นด้วยมากที่สุด เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ปฏิรูประบบคมนาคมขนส่งทางด่วนเชื่อมต่างจังหวัดรถไฟฟ้าในกรุงเทพปริมณฑลสถานีรถไฟกลางบางซื่อที่เกิดขึ้นโครงสร้างพื้นฐานต่างๆนะ เก้าสิบเอ็ดจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ มากที่สุดเลย อ่าคือเขาเขาถามว่าเห็นด้วยแล้วมีดีกรีกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ไง
ค่ะ
นะ ทีนี้ เรื่องของการเมืองเนี่ยก็เป็นประเด็นเรื่องนี้แหละฮะคนที่จะมาเป็นนายกครั้งต่อไปเนี่ยที่เป็นที่ฮือฮาก็คือคะแนนออกมาเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บอกว่านายกจะได้เป็นพลเอกประยุทธ์จะได้เบิ้ลพูดง่ายๆใช่ไหมอันนี้คือโพล
ค่ะ
จากสำนักโพลสถาบันวิจัยและพัฒนาสังคม เครือข่ายองค์กรวิชาชีพครูแห่งประเทศไทยเป็นผลสำรวจนะฮะ
ค่ะ
ทิศทางการเมืองไทยหลังเปิดประเทศ เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นโพลนี่ออกมาจริงหรือไม่จริงสะท้อนหรือไม่สะท้อนการเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์หลังจากนี้
ค่ะ
นะเมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีเนี่ยไปลงพื้นที่ไปวัดนะฮะถ้าได้ดูเนี่ยก็คือคุณอ้นทิพานันท์สิริชนะเนี่ย ไปลงพื้นที่ด้วยและมีคุณลุงคนหนึ่ง นะเดี๋ยวดูภาพนะฮะเมื่อวานนี้ความเดิมก่อนคุณลุงคนหนึ่ง คุณลุงคนนี้พูดไม่ได้